เทรนด์ใหม่วัยรุ่นจีนออกไปเก็บผักป่าเพื่อฮีลใจ ดันมูลค่าตลาดพุ่ง วันหยุดที่จะถึงนี้ ทุกคนมี plan จะทำอะไรกันหรือยัง จะไปคาเฟ่ใหม่ เที่ยวต่างจังหวัด หรือจะนอนดูซีรีส์ยาวๆอยู่บ้าน วันนี้จีนไทยนิวจะขอพาทุกคนไปรู้จักเทรนด์ใหม่วัยรุ่นจีน อย่างการออกไปเก็บผักป่าเพื่อฮีลใจ ที่พวกเขาเรียกกันอย่างสนุกว่าตาเย่หรือการลงดัน ดึงคำศัพท์จากเกม เปลี่ยนกิจกรรมเดิมให้ดูสนุกทันสมัย และเท่ขึ้นมาในทันตา ข้อมูลจากแพลตฟอร์มเสี่ยวหงชูเผยว่า เดือนมีนาคมที่ผ่านมา หัวข้อการเก็บผักป่า มียอดเติบโตถึง 359%มียอดเข้าชมมากถึง 180 ล้านครั้ง และมีคนแชร์พิกัดเก็บผักกันเป็นหมื่นๆโน้ต ป่าชานเมืองที่เคยเงียบเหงา และถูกทิ้งร้าง ตอนนี้กลายเป็นจุดรวมพลของเหล่านักลงดันช่วงวันหยุดที่มาพร้อมพลั่วคู่ใจ และความตั้งใจจะ drop item จากธรรมชาติให้ได้ บางคนถึงกับตั้งกลุ่มทีมเก็บผักเพื่อแลกเปลี่ยนเคล็ดลับเหมือนกับกำลังเล่นเกมแนวผจญภัยกันจริงๆ ปลายนิ้วสัมผัสดิน จมูกได้กลิ่นหญ้า นี่แหละความสุขของชีวิตธรรมดา นักรีวิวกิจกรรมกลางแจ้งจากหางโจวกล่าว พร้อมเล่าต่อว่าการได้ก้มลงเก็บผักเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง นอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนถึงกล่าวติดตลกว่า ถ้ามีคนชวนไปเก็บผักแปลว่าเขาแอบชอบแล้วแหละ หรือแม้แต่ลงดันแล้วมีความสุขจนไม่อยากกลับบ้าน การเก็บผักนี้กลายเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ที่เพิ่มความใกล้ชิด เช่น การนัดเดท การพาลูกออกไปเที่ยว หรือชวนพ่อแม่ไปพักผ่อนแบบง่ายๆ แต่ได้ใจจนทำให้หลายคนเริ่มกลับมารักธรรมชาติอีกครั้ง เพราะในวันที่ชีวิตในเมืองเต็มไปด้วยความเร่งรีบ และการได้ก้มลงไปเก็บผักดมกลิ่นหญ้า ถือเป็นช่วงเวลาที่เยียวยาใจตัวเอง อีกทั้งกิจกรรมนี้แทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย มีแค่พลั่วเล็กๆ กับถุงพลาสติกก็พร้อมลงสนาม ด้านผู้ประกอบการจึงไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป พร้อมออกไอเทมเด็ดอาวุธเทพสำหรับการลงดัน เช่น พลั่วด้ามยาง พับเก็บได้ น้ำหนักเบา มาเกาะกระแส ขายดีจนยอดขายแตะหลักแสนภายในเดือนเดียว เจ้าของแบรนด์เครื่องมือสวนชื่อดังยังเล่าอีกว่า ปีนี้ยอดขายพุ่งขึ้นถึง 80%และกิจกรรมนี้ยังต่อยอดไปถึงธุรกิจท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ ที่มีโปรแกรมเก็บผักทำขนม รีสอร์ทในชนบทที่เปิดให้ลูกค้าเข้ามาเก็บผักแล้วปรุงเป็นอาหาร ไปจนถึงซูเปอร์มาร์เก็ตที่เริ่มมีผักป่าให้เลือกซื้อเพิ่มขึ้น ท้ายที่สุดการเก็บผักป่าได้กลายมาเป็นมากกว่ากิจกรรม เป็นการหลีกหนีความวุ่นวายของเมือง สู่การค้นหาความหมายของชีวิตอย่างเรียบง่ายในป่าเขา เป็นโมเมนต์แห่งการฮีลใจที่เติมเต็มทั้งร่างกาย อารมณ์ และจิตใจของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง